สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวเราไปทักทายยายมอนกัน ยายมอนทำอะไรอยู่เนาะ
กินมาม่าแล้ว
กินมาม่าเนาะ
ไม่ยังหัน
เอาขนมมาให้
เออขนมแซ่บเหรอ
เอ้ามักเลยบ่ เอากินขนม
ไม่ยังแซ่บเนาะ
เออขนมนมยังดีได้ไหนได้
โอ้นม
เออ กินมาม่าเนาะ
วันยังมันนี่ฮะสุแก่
อย่าเบิ่งกันเด้อ
ฮะ
อย่าเบิ่งก่อน วันอาทิตย์
แน่กินขนมสแก่แล้ว
เออ
เนาะ
เมื่อคืนนอนแซบอยู่เมื่อคืนนี่
นอนนี่นะ
อ๋อเออเอา
คืนว่าวันนี้วันอะไรวันอาทิตย์กินขนมสแก่ก่อน
บ่ได้ฝันเห็นเลขเห็นหยังบ่
บ่ฝันเด้อ
บ่
นอนปันใจบ่ฝันเลย
เออ
ตื่นขึ้นมาวันยังวันอาทิตย์โอ้กินขนมสแก่ก่อน
เอา
ฝันบ่ฝัน
บ่ฝันเนาะ
นอนปานตายจ้ะ
เออ
บ่ฝันเห็นหยังเลย ไม่ตื่นบุญสัตว์น่ะ
เออ
ตื่นแล้ว บ่ฝันหยังเลย
เออแซ่บบ่เดี๋ยวจะได้ซื้อให้กินอีก
แซ่บเหรอ
เดี๋ยวซื้อให้กินอีกซะนะแค่นแซ่บนะ เออ
บ่ฝันหยังเลยนอนปานตาย
<laughs> หิวก็ต้มกินเด้อมาม่านะมีหลาย เออ
เวียกงานของเรา
ครับผม
ผู้ชายเฮ็ดงานของผู้ชาย
เออ โอเคไปเฮ็ดงานกันเด้อ เอา เดี๋ยวซื้อมาฝากอีกขนมนะ เออ ยายมอนนะท่านกำลังกินมาม่าอยู่ เรามักกินขนมพี่น้องเอ้ย ครบอะ เสียบตู้เชื่อมเลย โน่เสียบแต่มงเดินตัวเชื่อมในมงกี้เลย เสียบตู้เชื่อมเล็งเครื่องสุดเลย เอาเชื่อมเลยตัวแวนเปิ้งบ่ อันเดียวเชื่อมมา
ปันนะ
ไอ้เชื่อมไหนเชื่อมมุมไหนด้า มุมไหนด้า
เออ
ไอ้ปูนมุมเจาะบอยในเลย
เออ
ในเลย
เออ
ไอ้ ตันตั้งเอากะไว้ตันนั่งอย่ากระเจือ
เออ
เออ
มาเป็น
เปิ้งกี่
สัตว์มันให้สัตว์
แว่นตาเฮิมแว่นตานะ แว่นตากันแดด
นี่แวนเปิ้งบ่ เชื่อมห้องในด้าตัวเชื่อมมา
เออ
แน่น
อันพวกเลยนะไทยบุญดงที่แว่นตากันแดดหัวเดินพวก อันพวกแล้วก็ย่าน แว่นตากันแดดเจาะแว่นตากันแดด
ใช่เยอะเลยยายหมอน
ใส่อยู่
ฮะเออเอา
ใส่เยอะเด้อเบีย
เออเนยบุญดงล่ะ
ฮะ
เออมวยบุญดง
ลุงชาติไอ้บุญดง
โอ้ลุง
ลุงชาติตั้งใจนึงกว่าเจอเทิงเยอะ
ฮะเออ
แว่นตากันแดด
เดี๋ยวแปลให้ฟังอ่ะยายมอนบอกว่าลุงศาสตร์อยากได้บ้านให้ ยายมอนบอกให้ลุงศาสตร์เนี่ย ตั้งใจว่าซั่น ดีมากบอกเล่าหน่อยเด้อบอกลุงศาสตร์หน่อยเด้อ บอกให้เราตั้งใจเฮ็ดเจือ
ครับผม
เออ ดีมากเลยยายมอนเป็นคนบอกลุงศาสตร์
เป็น
นี่นั่งเก้าอี้นี่นะนั่งเบิ่งชม เออ นั่งชมผลงาน เออนั่ง เออ เบิ่ง
ตั้งสมมุติไหนใช่ไหมไหน
เออ เออสกี้แหละ เชื่อมอนเอิร์ธเด้ออนยูเด้
เจาะแว่นตาเจาะแว่นตาเลย
โอ้แม่นบ่เป็นแสดงสัตว์
การตะลงตกใจเย็นๆได้มีเลย ต้องเจาะแว่นตาเลยคือการในบุญดงเลยถ้าดงระวังชาเป็น อันกระเต้าเลย นี่แหละทำไม ถ้าบุญดงถาวรเจาะแว่นตาตั้งใจกว่าตาอีก
อย่าเบียดกันตีกันนะไว้นะ ไม่แสดงไว้นะโลโลตาโลนะ โอ้กระเต้า ไอ้ออนแสดงไว้นะ เออโอเค
Chô bên hăng yai măt ai sa ơi.
Chô bên nang kan na kia si cơn măt na đây không. Con seng, seng lương kia cơn măt na đây. Lương kia măt na đây. Con ốc cơn măt na đây. Con seng su lương.
Đi lu chiêm này hả? Mơjung tu e sa.
Ani agi na ko ni na.
Mena. Nai, ăn mơjung à? Tana. Hả? Chế tác mẹ ta.
เรื่องเลย เรื่องก็บอกเฮียนี่เรื่องนี้ เออ เออ เท่านั้นแหละ เชื่อมมันนะ เร็วหนัก เออ ตกคืน
ไอ้สัตว์นิ่งไหมไอ้สัตว์ นั่งเถอะ
เจอนะก้ม ให้วิศวะเชื่อมนะท่าน เพราะว่าตัวนี้นี่เราไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย เชื่อมให้มันอยู่นะเด้
เชื่อม
เออ
เชื่อม นี่ เชื่อมเหล็ก
ผู้ชมของเรา
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมที่ดี
เชื่อมเหล็ก
เออ
ว่ากัน
อย่าแนมหลาย เดี๋ยวเจ็บตาได้ยายมอน
ไม่แนมการบุญดงบุญ เชื่อมเหล็ก
เออ เออ
เชื่อมเหล็กให้มันถาวร
เออ โอ้ อันนี้ก็เบี้ยวอีกเนาะ <laughs> โอ้ วิศวะเราเชื่อมนี่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาอยู่ เออ
นี่ท่านผู้ชม
เออ
โอ้